สวัสดีครับผมเฮงนะฮะ AKA เฮงโอเวอร์ครับผมเรื่องของผมมันโอเวอร์จริงๆนะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับ ต้อนรับ comedy คนที่สองครับ Hangover
ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้โหขอบคุณครับโหตื่นเต้นจังเลยนะครับผมจริงๆแล้วนะครับผมเฮงโอเวอร์ ชื่อเฮงโอเวอร์คือจริงๆกะจะมาสมัครในชื่อเฮงนั่นแหละครับแต่ว่าพอดีทางยืนเดี่ยวเขาบอกว่าโปรระบุ AKA ของคุณเฮ้ยผมก็บอกเฮ้ย AKA ผมกินบ่อยนี่ไอ้ปิ้งย่างอะไอ้อาคาโอ้โห ผมพิ้วเลยผมระบุเลย AKA ของผมสาขารัชโยธินนี่นะฮะเพื่อนผมเดินมาตบอะไรเขาหมายถึงชื่อในวงการแรปเปอร์อะไรเงี้ยนะครับผมก็บอกออกแบบงั้นเป็นเฮงโอเวอร์ละกันนะครับวันที่ประกาศผลยืนเดี่ยว นะฮะประกาศผลยืนเดี่ยว ผมก็ไปดูเอ้ย ผมติด1 ใน 15 คนผมก็แชร์เลยนะครับแชร์มาแล้วก็มาตั้งแคปชั่นลงหน้าเฟซตัวเองนะครับ ผม ติดด้วยนะครับไม่คิดว่าจะติดเลยฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆก็บอกเพื่อนๆในเฟซไปนะฮะ ทีนี้ มันก็มีคนมาคอมเมนต์เต็มเลยครับก็เป็นเพื่อนๆเลยฮะ หุยพี่เฮงเจ๋งว่ะเฮ้ยพี่เฮงสมัครยังไงอะอยากสมัครด้วยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่เฮงผมเป็นกำลังใจให้นะครับว่ากันไปแล้วผมก็เจอคอมเมนต์อ่านมาเรื่อยๆแล้วก็ภูมิใจอะเนอะนะครับว่าหุยเราทำอะไรอย่างงี้แล้วแบบมีคนชื่นชมอะไรเงี้ย ทีนี้ปุ๊บอ่านมาเรื่อยๆก็เจอคนหนึ่ง มาคอมเมนต์น้องเฮงป้าต้องทำยังไงลูก ป้าต้องไลค์หรือว่าป้าต้องแชร์ บอก <laughs> ไปดูเอ้ยอ๋อเป็นพี่สาวของแม่ผม มาถ้ามาทรงนี้แม่งแย่แล้ว <laughs> เริ่มแย่แล้วผมก็เอ้ยผมก็ไปคอมเมนต์นะว่าเอาป้าครับป้าไม่ต้องไลค์ป้าไม่ต้องแชร์ผมยังไม่ได้แข่งเลยโอเคป้าเขาก็เงียบไปโอ้โหโล่งถ้าเกิดใครมีญาติผู้ใหญ่ที่มาคอมเมนต์แนวนี้ถ้าเกิดเขาหายไปเราโล่งนะเรารู้สึกเราโล่งใจไม่ต่อความยาวนะครับแป๊บหนึ่งผมโล่งไปประมาณ5 นาทีมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหุยน้องเฮง ต้องไลค์หรือต้องแชร์นะลูก บอกป้า ใจเย็นๆนะป้าคือผมอะคือเป็นป้าคนเดิม คุยไม่รู้เรื่องแล้วมือสั่นก็โทรมาหาผมเลยฮะ น้องเฮงป้าต้องไลค์หรือป้าต้องแชร์นี่ลูกบอกป้าไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์นะครับเดี๋ยวผมไปแข่งบอกน้องเฮงมันต้องแชร์ เชื่อป้าไม่งั้นหนูจะชนะหรอบอกป้าผมยังไม่ได้แข่งเลยบอกเด็กแถวบ้านป้าเนี่ยมันก็มีรูปลงในเฟซแบบเนี้ย แล้วเขาแชร์กันเยอะเขาไลค์กันเยอะเขาได้ iPhone ด้วยนะลูกบอกป้าอันนั้นมันเรื่องของเขา อันนั้นมันเรื่องของเขาป้าผมแข่งคนละอย่างกันบอก สอนป้ามาว่าแชร์ยังไงนะ สอนป้ามาว่าแชร์ยังไง เดี๋ยวป้าจะไปสอนลุงเขาด้วยโหย เพื่อนลุงอ่ะเขาตั้ง300กว่าคนเลยนะลูกใน Facebook อ่ะ กูบอกแย่แล้วยืนเดี่ยวดังตายห่าเลยงานเนี้ย ทีนี้ปุ๊บผมก็เสียไม่ได้นะครับผมก็เสียไม่ได้ผมก็โอเค ผมก็เอ้ยสอนป้าเดี๋ยวป้ากดตุ่มนี้นะแล้วป้าก็บอกสู้ๆนะหลานแหละว่าไปฮะผมก็จบโอเคป้าครับขอบคุณมากนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนผมนะครับผมจะวางเดี๋ยวลูก แล้วน้องเฮงให้เพื่อนน้องเฮงแชร์หรือยัง ผมก็ ป้าครับคือเพื่อนจะแชร์ไม่แชร์มันเรื่องของมันนะป้าผมไปบังคับมันไม่ได้หรอกนี่น้องเฮง หนูอย่าขี้เกียจไปบอกเพื่อน ไปบอกเพื่อนให้เพื่อนแชร์หนูจะได้ 20,000นะลูกนี่ที่ผมมาแข่งยืนอยู่ตรงนี้นี่นะฮะเขาคิดว่าผมมารับเงินรางวัลนะเพราะผมไลค์เยอะสุดเลยครับผม <laughs> นะฮะ น่าจะเป็นพวกเพื่อนลุง300คนของเขานะครับผมที่มาไลฟ์นะฮะและนี่ก็คือญาติทางฝั่งแม่ผมนะฮะพี่น้องแม่ก็จะส่งนี้ก็น่ารักกันไปนะครับคนแก่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรทีนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามาฝั่งพ่อผมบ้างคือพ่อผมนะครับต้องบอกว่าเป็นจีน 100% เลยนะฮะเพราะว่าอากงอาม่านั่งเรือสำเภามาจากเมืองจีนครับทั้งอากงทั้งอาม่าเลยฮะแล้วผมพ่อเกิดที่นี่ก็เป็นไทยเชื้อสายจีน 100% นะครับ ทีนี้ครับคือคนจีนถ้าเกิดมีใครที่มีญาติเป็นคนจีนแบบโตมาในวัฒนธรรมจีนนะครับก็คนจีนจะรู้ว่าเป็นคนโผงผางจริงๆไม่มีอะไรหรอกแต่เสียงดังโผงผาง วันเสาร์อาทิตย์ผมเป็นเด็กเด็กเล่นอยู่อ้วนๆอย่างเงี้ยเล่นอยู่ ก็บอกเอ้ยมีคนมานั่งรถสำล้อมานั่งเจี๊ยน้ำชากันเจี๊ยเต้จุงจังจึงจังจิงจ้อจิงจ้อโจก็ว่ากันไป นะครับทีนี้ เหมือนว่าตอนเราเข้ามหาลัยเราก็จากจรนะครับจากบ้านไปเรียนที่ต่างจังหวัด พอจบออกมาปุ๊บเราก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านก็ไปทำงานวัฒนธรรมจีนตรงนี้มันก็จางหายไปตามกาลเวลานะครับ เราก็ไปทำงานเสร็จปุ๊บหายไปเรียบร้อย แต่วันหนึ่งเหมือนว่าเรากลับไปบ้านเฮ้ยคิดถึงบ้านอ่ะอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวแล้วนะครับกลับไปบ้านดีกว่า บอกก็โทรบอกเจ๊เดี๋ยววันอาทิตย์อ่ะเจ๊หาที่เที่ยวไปเลยนะแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวดีกว่าเจ๊เฮ้ยได้กลับมาเลยดีใจเนี่ยป้าแม่ต้องดีใจแน่เลยมึงกลับมาอะไรเงี้ย ทีนี้ครับผมก็กลับไปบ้านหุยก็อาโกอาอีอากงอาแหมอะไรก็มานั่งคุยกันตามภาษาครอบครัวนะครับก็ เพื่อน ครอบครัวผมนะครับเขาก็คุยกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน พี่สาวผมบอกเฮงมานี่ดิมึงอย่าเพิ่งเข้านอน มาคุยดิ อาป้า ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้อ่ะแกแปลกๆอุ๊ยเราก็ใจเสียคือเราไม่ได้กลับบ้านนานนะครับโอ้ยเจ๊มีอะไรวะบอก ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ป้าก็พูดตรงอ่ะบอกเฮ้ยเจ๊ ป้าแกก็ตรงของแกแบบนี้อยู่แล้วเจ๊ไปซีเรียสอะไรแล้วบอกเฮ้ยไอ้เฮงแต่มันแปลกๆจริงๆนะเว้ยช่วงเนี้ยก็บอกเฮ้ยเจ๊อะไรวะเจ๊คิดมากคิดมากไม่เอาไม่เอาไปนอนไปนอนพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันผ่อนคลายอารมณ์ดีกว่า เสร็จปุ๊บผมก็นอนหลับไปครับตื่นมา ด้วยเสียงเหมือนคนกำลังด่าใครอยู่หน้าบ้านไม่รู้ ผมก็เฮ้ยใครด่ากันวะได้ยินเสียงมาแล้วเป็นเสียงป้าผมป้าบอกไอ้เกาเจ้ง ไอ้ชักหมาโอ้โห คนจีนนี่คำนี้แรงมากเลยครับขออภัยนะชาติหมาคือแรงมากผมรีบ วิ่งลงไปเลยใครมีเรื่องกับพ่อกูวะมาเจอไม้กวาดหยิบไม้กวาดมาจะไปล่อมันแต่เป็นไม้กวาดขนไก่ถือไปสะบัดไปด้วยไป จะไปล่อมันทีนี้เสร็จปุ๊บ เจอป้าป้าด่าใครเนี่ยไอ้ชาติหมาบอกอ้าวกูก็ด่าหมาเซเนี่ยมังมาเยี่ยวหน้าบ้านกูเลยด่ามังไอ้ชักหมาก็บอกโอ้ยป้าตรงเหมือนที่เจเอ้ยป้าตรงเหมือนที่เจว่าจริงๆเลยอะโอ้โหคนตรงบอกแป๊บนึงมีตัวเงินตัวทอง มาจากไหนไม่รู้จะตะกายเข้าบ้าน พอผมหยิบเอาไม้กวาดมานี่ตีกลางหลังตัวเงินตัวทอง อย่าเข้าบ้านกูนะไอ้เหี้ยก็บอกโอ้ยอาป้าตรงนี่ว่า ผมแต่ผมมันเริ่มใจเสียแล้วว่าเฮ้ยทำไมป้าตรงขนาดนี้วะ แล้วป้าบอกแล้วเรือตื่นมาทำไมเช้าๆเนี่ย บอกอ๋อก็ได้ยินเสียงป้าทะเลาะกัน ด่าใครก็ไม่รู้ก็เลยลงมาบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไป ไปอาบน้ำเดี๋ยวไปเที่ยวกันอาบน้ำกินข้าว ผมก็หันไปเอ้ยป้า เจ๊ไม่ได้บอกผมเลยว่า บ้านเราจะไปเที่ยวไหนกันเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปซาฟารีเวิลด์กูบอกโอ้โห หมาป้าเรียกไอ้ชักหมา ตัวเงินตัวทองป้าเรียกไอ้เหี้ย แล้วซาฟารีเวิลด์ แหล่งรวมสัพพาสัก สัพพาสักอยู่ในนั่ง ผมก็อาบน้ำไปฮะก็ใจเสียไปนะครับ ใจเสียไปอ่ะ ทีนี้มันเสียไม่ได้ครับเพราะว่าเรานัดกันแล้วทั้งครอบครัวนะครับเราก็ขับรถไปซาฟารีเวิลด์ พอไปถึงซาฟารีเวิลด์ซื้อบัตรเสร็จเรียบร้อยฮะเข้า ซาฟารีเวิลด์ไปผมเล็งป้าแล้วป้าจะด่าสัตว์ตัวไหนอีกวะเนี่ย ปุ๊บเข้าไปเจอกรงยีราฟ ผมโอ้โหรอดแล้ว พจนานุกรมคำด่าภาษาไทยไม่มีคำว่ายีราฟฮะโหรอดแล้วป้าไม่มีคำด่าแล้ว ป้าหันไปเจอยีราฟแหม คอยาวจังนะไอ้สัก แม่งดีไอ้สัก กูลืมไป แม่งด่าได้ทุกตัวเลยไอ้สัก ขอยาวจังนะไอ้สักหันไปเจอหมีโอ้ไอ้สักกินเยอะเชียวนะ บอกป้า ป้าไม่ต้องด่ามาแล้วป้าหันมาดูลูกป้าก่อนเถอะ แดกเยอะกว่ามันอีก <laughs> บอกโอ้ไอ้สัก เดินไปฮะเดินไปเรื่อยเจอคอกควาย เจอคอกควายปุ๊บเขามีเหมือนเป็นขายอาหารสัตว์นะครับขายหญ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ผมก็เฮ้ยไปซื้อหญ้าให้ควายดีกว่าตื่นเต้นนะเราก็หมอมากินหญ้าเร็วมากินหญ้าเลยพอผมกอดอกดูอยู่ผมก็มาแล้วไอ้น้องน้องมากินข้าวแล้วมา พอผมกอดอกมึงเรียกอย่างนั้นมันไม่มาหรอกไอ้ควาย อันนี้มีปลาเดงอาป้า เมื่อกี้ป้าเรียกควายหรือป้าเรียกอ้ว มันแปลกๆป้าบอกอ้าวมึงลูกป้าป้าจะไปด่ามึงทำไมเล่าป้าก็เรียกควายอาเซ่ว่าไป เสร็จปุ๊บฮะ เดินต่อไปเรื่อยๆ ป้าแกก็สวนเสเฮฮากับคำของแกนะครับ ผมเจอ กรงเล้าเป็ดเห็นเป็ดผสมพันธุ์กันอยู่โอ้ไอ้เย็กเป็ด <laughs> เจอ บ่อจระเข้ขวามือโอ้ไอ้เชดเข้ ผมก็หันเลยเอ้ยนี่แอบดูยืนเดี่ยวเนี่ยป้าเนี่ย <laughs> แอบดูยืนเดี่ยวแล้ว ป้า วัยรุ่นนะ ยิงหลงยิงเหลียวอะไรกูไม่รู้จักก็ว่าไป แต่รายการเขาดังนะครับจริงๆแล้ว <laughs> ครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้ป้าดูนะฮะทีนี้ครับผมเดินไปเรื่อยผมก็จับมืออาเจ๊เจ๊ อ้วม ไม่ไหวแล้วว่ะ เกรงใจคนอื่นเขาอะ ป้าเจอสัตว์ตัวไหนป้าใส่ไปเรื่อยเลยอ่ะเสียงดังด้วยโอ้ว่าพาป้ากลับบ้านดีกว่า ปุ๊บเจ๊บอกกูก็คิดเหมือนกันนะไปชวนอาป้ากลับบ้านบอกป้าสะกิดอะไร ป้าป้าพ่อผมตัวเตี้ยนะฮะ ป้าป้า ป้าป้า ว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า เดินมาแป๊บเดียวเองรีบกลับทำไมหรือบอก ป้าเชื่อเฮงกลับบ้านดีกว่าไม่ดีหรอก เดี๋ยวค่อยไปดีวงดีเวิร์กันอะไรเงี้ย ป้าบอก ไม่ได้มาแล้วเสียตังค์แล้วต้องเดินให้ครบมา ผมว่าป้ากลับบ้านพ่อผมหันมาอาเฮง หรืออย่าขี้เกียจ มาแล้วก็ต้องเดินให้ครบโอ้โหเสียไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องเดินอ่ะนะฮะทีนี้ปุ๊บเราก็เดินไปเรื่อยๆทีนี้เหมือนเจอเป็นกรงไฮไลท์ฮะ เป็นกรงไฮไลท์ก็คือมีคนมุงอยู่เต็มเลย นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กำลังบรรยายอยู่เขาบอกอ๋อ ลิงสองตัวนี้นะคะเป็นลิงหิมะมาจากมณฑลจี้หลินหรืออะไรก็ไม่รู้แหละครับ เป็นลิงหิมะที่มีความสามารถพิเศษก็คือสามารถ สื่อสารกับมนุษย์รู้เรื่องที่จี้หลินเนี่ยเขาฝึกลิงสองตัวนี้เนี่ยแทนสุนัขเลยแล้วก็สามารถพูดภาษาคนได้เหมือนนกแก้วนกขุนทองด้วยเป็นลิงหิมะไอตัวเล็กๆเนี่ยเป็นตัวลูกไอตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นตัวแม่โอ้พ่อผมเห็น แม่กับลูกแม่ ลิงแม่งเก่งจิ๊บหายเลยไอ้แจ็คแม่ เอามีกูนึกว่าลิงจะรอดลิงก็ไม่รอด สมมติเหมือนลิงตัวลูกมันได้ยินฮะ ว่าแล้วมันสื่อสารกับคนรู้เรื่องใช่ไหมฮะเหมือนมันได้ยินปุ๊บมันก็หันมามองหน้าพ่อผม มึงด่ากูใช่ไหม หันมามองหน้าผมมึงด่ากูใช่ไหมพ่อมึงด่ากูใช่ไหมแล้วมันก็เอื้อมมือมานอกกรงสะกิดไหล่ผม พ่อมึงตายโอเคครับ Hangover ขอบคุณครับ
เออ